เอาละครับผมสวัสดีชมด้วยนะครับกับสวัสดีสวีดัตอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาดูครับ เปิดฉากไทยลีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเมืองทองเราเนี่ยจะเจอกับทางด้านราชบุรีนะครับราชบุรีเราออกไปเยือนนะฮะวันเสาร์นะครับเวลา6โมงนะก็ติดตามได้ทาง PPTV HD 36 นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวผู้เล่นของเมืองทองก็ วิเคราะห์ อะไรต่างๆของเมืองทองยูไนเต็ดเลยนะครับฝั่งทางราชบุรีเนี่ยเราพูดตอนท้ายนะฮะก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักเตะด้วยนะฮะฝั่งราชบุรีนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงตัวที่น่าอันตรายแล้วก็อาจจะเป็นตัวจี๊ดในเกมนี้ได้นะครับเราไปเยือนนะฮะวันนี้นะครับในแมตช์นี้นะครับก็เป็นแมตช์แรกของไทยลีกเลยนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่แมตช์แรกของเมืองทองแล้วก็ราชบุรีด้วยนะครับ ฝั่งเมืองทองผู้รักษาประตูเนี่ยนะฮะก็มี การได้กวินมาด้วยนะครับได้กลับมาแล้วก็เสริมนักเตะเยอะเลยสำหรับซีซั่นนี้ของเมืองทองนะครับ แต่ผู้รักษาประตูเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ทางด้านสมพรยศนะครับคู่เซนเตอร์ครับคู่เซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นเจสเปอร์นิวโฮมกับทางด้านลูคัสโลชานะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แบ็กซ้ายน่าจะเป็นวัฒนากรสดละครนะครับแบ็กขวาน่าจะเป็นสุพรนะครับ ตรงกลางเนี่ยน่าจะให้วีระเทพป้อมพันธ์นะครับยืนตัดเกมนะครับโดยมี รุกนะครับ อย่างทางด้านพิชาอุทรานะครับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สโดมีสเยฟนะครับแล้วก็ สุน่านะครับสุน่าตัวเป้าก็ คือถ้าแผนผมจัดเนี่ยผมขอจัดเป็น 4-2-3-1 แล้วกันนะฮะก็จะเป็นทางด้านพิชาอุทราที่จะยืนคู่กับวีระเทพป้อมพันธ์นะครับโดยแนวรุก ก็น่าจะมีเอกนิษฐ์ปัญญานะครับสดอมิสเยฟแล้วก็เอริกโจฮาน่านะครับโดยให้หน้าเป้าเป็นเฮนนี่อานิเยนะครับยืน กองหน้าตัวเป้านะครับถ้าเกิดแผนที่ผมจัดนะครับก็น่าเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ก็ ตัวใหม่ผมว่าน่าจะเป็นเอกนิษฐ์กับ เอริกโจฮาน่าก่อนนะครับที่น่าจะได้ลงตัวจริงในแมตช์แบบนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าเมืองทองของเราเนี่ยก็เสริมเยอะพอสมควรเลยนะครับ ความจริงที่น่าจะลงได้อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะแทนตำแหน่งกันได้อยู่ก็คือทางด้าน วงศกรสกุลชัยเทวินนะครับก็ต้องดูว่าจะใช้เอกนิษฐ์หรือว่าใช้วงศกรแล้วก็มีสารัชกัญญาโรจน์อีกนะครับที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช้เอกนิษฐ์ก่อนนะครับโอเคครับสำหรับจุดที่เมืองทองต้องระวังเลยก็น่าจะเป็นจุดเดิมๆก็คือ ความผิดพลาดของแนวรับนะครับแต่วันนี้น่าจะมีเจสเปอร์นิวโฮมแล้วก็ลูคัสโลชาน่าจะเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็ต้อง ระวังเรื่องเกมสวนกลับของทางด้านฝั่งทีมเจ้าบ้านด้วยนะครับอย่างราชบุรีนะครับ แต่ผมว่าเราเนี่ยน่าจะยิงประตูได้แน่นอนนะเพราะว่าโอ้แผงรุกเราน่ากลัวมากนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยแดนรุกเราไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่าพิชาบูทาก็เป็นแผนรุกอยู่แล้ววีระเทพก็เล่นรับได้แล้วนั่นผมว่าน่าจะเป็นคู่กลางที่สุดยอดที่สุดในไทยลีกแล้วนะฮะถ้าในความคิดของผมนะเพราะผมดูแต่เมืองทอง <laughs> ไม่ใช่นะผมก็ดูทีมอื่นด้วยผมว่าเมืองทองปัญหาเกมรุกน่าจะไม่น่ามีแล้วฮะปีนี้น่าจะแบบ ยิงประตูได้ อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าน่ากลัวมากนะสำหรับแผนรุกเรานะฮะก็ในฝั่งตัวสำรองเนี่ยก็ยังจะมีแนวรุกอย่างทางด้านปรเมศ อาจวิไลนะครับกรวิทย์ทศานะครับแล้วก็มีสารัชกัญญาโรจน์อีกนะครับมีปุรเชษฐ์ทอดสนิทด้วยนะฮะก็ถือว่าแบบโอ้โหบอกเลยว่า สุดยอดนะฮะแผงรุกเรานะฮะแต่ก็เป็นห่วงแผงรับนิดนึงนะครับเพราะว่า แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเราก็ไม่ค่อยมีด้วยนะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็ จุดที่น่าเป็นห่วงเนี่ย ผม จุดที่เขาเรียกว่าอะไรฮะจับทำให้เรามีปัญหาได้เนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นเกมรับฝั่งเขานะฮะเพราะว่าเกมรับเขาก็โอเคอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ดีเลยด้วยนะฮะเกมรุกเขาก็ระวังเกมสวนกลับเพราะว่าเขาก็มีการเสริมหลายๆตำแหน่งอยู่นะครับ รอติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสกอร์นะผมไม่เดาแล้วกันรอติดตามกันนะฮะทางหน้าจอ PPTV 36นะครับก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ